เลข1น้องปอจากที่ทำการอำเภอ ปากชมส่งเข้าประกวด หมายเลข2อ่านให้ค่อยเน่น้องพลอยจากนครหงส์เป็นสาวจังหวัดแป้เจ้า
เจ้า
น้ำหนัก118 กิโลเป็นสาวน้อยจากเมียงแป้เจ้า
เจ้า
หมาย
หมายเลข3นี่น้องเจนนี่เจ้า
จาก
29 ปี 73.2 กิโลจะโอ้บแมนทางเหนือแล้ว
ชมเจริญครับผม
ส่งเข้าประกวดครับผมหมายเลข4
น้องปาตองโอ้ยเป็นตะแลบลาบแซ่บให้ตัวอีหลานะชู <laughs> น้องปาตองจากนครสาส่งเข้าประกวดจ้า
เทศบาลคอนสาส่งเข้าประกวดครับ ลำดับต่อมาหมายเลข5น้องโซนิกครับผม น้องโซนิก จากรวยทรัพย์ปิโตรเลียมนาคอส่งเข้าประกวดนะครับ
หมายเลข6น้องลูกเต๋านะครับผม จากห้วยบ่อซืนส่งเข้าประกวดจ้าเหี่ยแตกเหี่ยแตกเหี่ยแตนเลยค่ะ
ต่อจาก น้องโลกเก่าหมายเลข7น้องซันนี่ น้องซันนี่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยพิชัยส่งเข้าประกวดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยน้องอ้น
ส่งเข้าประกวดจ้า น้องอ้นสาวน้อยหมายเลข8จ้าโอ้ยเต็มโทรศัพท์ผมพอดีเลย
องค์การบริหารส่วนตำบลหาดคัมภีร์ส่งเข้าประกวด
และหมายเลข9โอ้ยตะลิโตนให้พึ่งตอดเล่า
น้องแพมใช่ไหมคะน้องแพมใช่ไหมคะ
น้องเพมเพมค่ะ
บ้านนางามลูกสาส่งเข้าประกวดค่ะ
และหมายเลข10
น้องมะปราง คุณเบลล่า
สวย
ช่างแต่งหน้าเงินล้านส่งเข้าประกวดครับผม
สวยงามพระราม8จ้าและสุดท้ายหมายเลข11
น้อง ต้นโอ๊ก
จ้า
น้องต้นโอ๊กสาวน้อยเมืองหนองคาย
ตอนแรกหนักแค่70นะ
ตั้งใจกินเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะเลย
กลัวน้ำหนักลงไงกินเต็มที่ขึ้นมาเป็น 70.8 ค่ะ
นี่คือสาวงามทั้ง11ท่านในรอบแรก
เหลือเวลาอีก9 วินาที
8
7
6
5
4
3
2 หมดเวลาในการมอบดอกไม้รอบแรกเสียงปรบมือสดชัว
1
เตรียมชุดการแสดงความสามารถได้เลยนะคะ
ค่อยๆลงนะคะค่อยลงนะคะโอ้ยมันจะกิ้งคุรุลงค่ะหมายเลข9ค่ะ
ค่อยๆนะคะค่อยๆค่ะ
โอ้ยบันไดเราก็จะไม่ได้เสริมแหนบด้วย
ค่อยๆนะคะ
เตรียมรถ ambulance ไว้นะเด้อก็ย่านนางงามตกบันได <laughs> หมายเลข8จ้า โอ้ยเป็นห่วงไอ้สู หมายเลข7ค่ะ
ค่อยๆนะคะค่อยๆลงนะคะ
ค่อยๆลงนะคะค่อยๆลงนะคะ
นี่คือชุดแรก11หมายเลขลำดับต่อไปเราจะได้พบกับสาวงามอีก10ท่าน
โอ้ยหมายเลข6 อย่าแตกอย่าเต้นพี่น้อง
หมายเลข 13 ถึงหมายเลข21นะครับผม
เบ้าไปข่อยมาฐานนะรับนางงามลงหานอยู่ข่อยเป็นห่วง
รอบทางนี่แหละ
ข่อยเป็นห่วงแต่ละนางลงนะโอ้ยสุลงอยากให้
สาวงามหมายเลขหนึ่งจะมาหาอย่างอยู่เจ้าหาอย่างกันนี่
หมายเลข 4จ้ะ หมายเลข1มาจากอำเภอปากส้ม
ก็ละคอยย่างคอยไปสาวงามหมายเลขหนึ่งน่ะ
อย่าเข้าใจว่าเป็นเด็กในอำเภอนะคะ
เอาขอย่านเหยียบส่วนเพื่อนผมแล้วคอยไปก็ ไม่ระบาดดี
หมายเลข 2จากเมืองเป้เจ้า สาวน้อยจากเมืองเหนือเจ้าค่อยๆลงเจ้า <laughs> ย่านผลิตเจ้า
ห่างปากมันติดขาเจ้า
ห่างป่าติดขา หมายเลข1